Morning เช้าวันที่2นะคะ ตอนนี้มาอยู่กันที่ Barcelona
แต่ว่าอากาศก็คือหนาวกรุบฝนตกหนึ่งกรุบ แต่ outfit ของทุกคนก็คือ ไปทะเล มันได้เหรอ นี่เดี๋ยวจะให้ดู outfit นะคะ
ไหนขอดูออฟฟิศ
ขาก็สั่นอยู่นะ
ขอดูออฟฟิศหน่อยค่ะ
โอ้ค่ะกางเกงทะเลค่ะ
ทะเล
แต่ว่ากลัวตุยก็เลยเอาแจ็คเก็ตอีกอัน
ทะเลแบบตะโกน ใช่ เนี่ยค่ะก็จะเป็นที่พักของเรา รกๆนิดนึง มี4เตียง แล้วก็มีห้องน้ำ private อยู่ตรงนี้ Morning ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ outfit เต็มๆ
เอาฟิตเต็มเต็ม
summer แบบตะโกน
ถ้าแพนกล้องไปหาคนอื่นก็คือเขาแต่งตัวหนาวกันหมด
จริง คือทุกคนแต่งตัวหนาวมาก เขินนิดนึงแม่ ยังไง
แต่เราจะสู้เพราะว่าเราไม่มีชุดใส่แล้วเรา
ใช่ คือเราเตรียมมาแค่นี้เว้ยทุกคน โอเค ได้อยู่แหละ ได้อยู่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารเช้าของวันนี้นะคะ
จะมากินนะ จ้ะ
นี่นะคะ น่ากินมาก ทุกคน โฮสเทลนี้ถ้าใครมาพักคือไปคลับได้นะคะ
ใช่ free entry อ่ะ
อันนี้ก็คือชื่อโฮสเทลของเรานะคะ Urbani Hostel ลายอาหารคือน่ากินมากทุกคนรู้สึกแบบคิดถึงความแบบบุฟเฟ่โรงแรมอะเนาะคิดถึงว่าเดี๋ยวยังไงขอตัวไปกินก่อนนะคะ ทุกคนคืออยากมารีวิวอะคือมันดีมากคือไข่มันนุ่มมากดู จะกินโชว์หนึ่งทีเนี่ยนะคะ คือมันนุ่มแล้วมันแบบมันไม่จืดเลยอะดีอะตอนนี้มาถึงหน้าซากราดาแล้วค่ะทุกคน ไม่เห็น เห็นไม่เห็น เห็นไม่เห็น เห็นนิดนึง ก็คืออันนี้เป็นอยู่ที่ Barcelona นะคะ สรุปเมื่อเช้าทุกคนเราไม่ได้ไปฝากกระเป๋าที่สนามบิน เพราะว่าเราไปถึงแล้ว แต่ว่าเขาไม่มีที่ฝาก สุดท้ายเราต้องมาฝากในเมืองค่ะทุกคน เสียเงินเสียเวลา แอบเศร้านิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์นะคะ ตอนนี้เรามา enjoy กับวิวที่ Barcelona ดีกว่า ลืมบอกนะ คือเรามาฝากกระเป๋าที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็คือจองในเว็บไซต์ได้เลย เป็น bounce อะไรสักอย่าง
ใครจะกดอีก
ก็เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันดีกว่านะคะ ตอนนี้นะคะ เจอกับสมาชิกเพิ่มแล้วค่ะ ชื่อน้ำซอสนะคะ ชีภูมิอยู่ด้านหลังนะคะ จินนี่และ อยู่ไหน ชีปายและพี่โอนะคะ ใช่เป็นสมาชิกใหม่นะคะ วันนี้เราจะเที่ยวกันแบบยกเซตกรุบกรุบ อันนี้นะทุกคนก็เป็นซากราดาฟามิเลียนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของ Barcelona นะคะ คือทุกคนมันสวยมากอะในกล้องอะคือไม่เท่าไหร่ แต่ของจริงต้องมาเห็นด้วยตาเปล่านะ สวยจริง แล้วคนแอบเยอะนะ ดู ดูรอบๆดูรอบๆ คนเยอะอยู่ ตอนนี้นะคะอยู่หน้าคาซามิลล่าเป็นผลงานของเกาดี้อีกแล้วนะคะ ก็คืออันเนี้ยเขาเป็น สถาปัตยกรรมชิ้นสุดท้ายนะ เป็นแบบอพาร์ตเมนต์ก็คืออันเนี้ยเกาดี้อ่ะออกแบบให้คู่สามีภรรยาชาวอเมริกันคู่หนึ่งนะคะ แล้วก็ออกมาเป็นอย่างนี้ มีคนบอกว่าไม่สวยนะ แต่ว่าเราว่าสวย เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คที่ ต้องมานะคะสาว ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะซอส
ที่คาซาบัตโลค่ะ อ่านไม่ถูกหรือเปล่า
นี่นะคะ
ไม่แน่ใจแต่เราอ่าน่ว่าบัตโลค่ะ
ใช <laughs> คือหลังนี้นะคะ ที่เหมือนแบบ Ariel เป็นผลงานของท่านเดิมนะคะศิลปินท่านเดิมเกาดี
ไม่ใช่สุนทรภู่หรอก
ไม่ <laughs> เฮ้ย สุนทรภู่เลยนะ
มันก็แค่คล้ายๆนะมันผีเสื้อสมุทรโผล่ขึ้นมาจากข้างบน
เออเนี่ย ผีเสื้อสมุทร
ใช่ นี่
<laughs> โผล่ขึ้นมา
โผล่ขึ้นมาแล้ว
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมมันเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่เราจะต้องมาเช็คอินกันนะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวเต็มเลยนี่ อยู่ตรงนี้เยอะมากมาย คือน่ารักนะแบบสวยอะ นี่นะคะ มากินไปย่าอีกแล้ว ตอนนี้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาทุกคนนะคะ
มือครอบครัว
ใช่ กินไปย่าอีกแล้วนะคะ
แต่ไปยังครอบครัว
ใช่
แฟม เจนนี่ไม่ได้ใส่มูดี้เด้อ ร้อน อร่อยป่ะเธอ
อร่อย อร่อยอยู่
วันนั้นที่มึงเอาไปตาก
ไม่ได้ค่ะทุกคน แต่ว่าเมื่อวานเราต้องให้เมื่อวาน
อร่อยที่สุด
พวกคุณไปกิน
ได้
เลิศ เนี่ยค่ะ มาอยู่หน้าร้าน
ราสเบอร์รี่
ไอติม คือเพื่อนของอ่างเปาแนะนำมานะคะ เราได้เป็นรสทีรามิสุของแพนรสอะไร
อร่อยมากเรา signature ของที่นี่เป็น salted caramel
ใช่ เมื่อกี้ชิมแล้วของจิมมี่อร่อยมาก ของเราเป็นทีรามิสุนะคะ คือเนื้อดีอ่ะ เนื้อดีรสดีไม่หวาน แล้วแบบ ปังมากอ่ะ หลังจากที่กินไอติมเสร็จนะคะทุกคน เรามากันที่นี่ นั่งแท็กซี่มานะ เพราะว่าแท็กซี่ที่เนี่ยหารกับเพื่อน 4 คนอ่ะ คือถูกมาก เมื่อกี้นั่งมาประมาณ 7 ยูโรนะคะ คือถูกกว่า metro อีก ประเด็นไม่ใช่อะไรก็คือมาดูนี่ประตูชัย แต่ว่าตอนนี้ค่ะฝนตกท้องฟ้าอึมครึมอีกแล้วพระอาทิตย์หายไปอีกแล้ว
เป็นไงคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ได้อยู่สเปนกันแล้วนะคะ อยู่ไหนคะ ดูไบแล้วรอบค่ะ มีกี่ใบคะทุกคนนับสิดูไบ